โอเคนะครับ ก็กำอยู่กับผมนะครับนาย Remedy Steiner นะวันนี้ ผมก็จะมาลองเล่นเกมอ่า Ocarina of Time Legend of Zelda นะครับผม ก็เป็นเกมที่ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ <laughs> คือเป็น เกมที่ เป็นเกมที่ดีเกมนึงนะ ในตำนาน แต่ว่าภาคนี้ผมเป็นภาคที่ผมไม่เคยเล่นนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นไงนะ เออ ก็เรามาลองกันดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นไง โอเคครับ ชื่อนะ ต้อง ชื่อคลาสสิกนะ แน่นอนครับ ลิงครับ ลิง ต้องลิงนะครับ ทำไมตัวไอกูใหญ่จังเลย ไปครับไป โอเค ไม่รู้ว่าไฟล์จะเซฟได้ไหมนะ ผมเล่นในคอมนะ รอดูเนื้อเรื่องดีกว่า อ๋อ เด เดกุ ต้นไม้ ต้นไม้ การเดียน เราเด็กๆแห่งป่า โคคิ อยู่ อยู่กับฉัน แต่ละคนนั้นมี เขาเรียกอะไร ผู้พิทักษ์ เอ่อ ผู้นะ ผู้ผู้พิทักษ์ ส่วนนี้ก็ลิงนะ แล้วก็มีไอเด็ก เด็กคนหนึ่งที่ ไม่มี พูด ก็คือไอเฮียนี่นี่เอง <laughs> โอเคครับ ใครรู้วะใครรู้ ว่า แกนอนยังไม่ตาย โอ้โห แกนอนยังไม่ตาย พูดมากเลย เรามาเริ่มลองเล่น โอเคสกิปทำคลิปไม่ได้ ดูเรื่องดีกว่า โอเค ก็คือประมาณว่าเนวีนี่ก็คือเป็นทูตนะของ ที่เดกุทีส่งมาหาลิงนะ ลิงนี่ก็เป็นคนที่ไม่มี การเดียนการเดียนแฟรี่นะ โอเคแต่นะแต่ นะ ฮัลโหลอันยอง นายเป็นไงนาย เฮ้ยคุยกับเราก่อนนาย เดี๋ยวแต่คนมีพูดทั้งนั้นนะครับยกเว้นตัวเพกเราแน่นอน ตอนนี้คือเรามองในมุมมองของเนวี่ใช่ไหม โอเคครับผม กูนอนร้องไห้เหรอ โอเค ลุกขึ้นลุกขึ้นลิง เดกุทีต้องการจะคุยกับมึง เฮ้ยเตเจีย อันนี้คือตอนที่เรายังเป็นเด็ก ก็มี spoil อ่าน spoil มานะก็อันนี้เป็นตอนที่เรายังเป็นเด็ก สำหรับใครที่อ่าน อ่านตามไม่ทันก็ตามกันเอาเองนะ ส่วนผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไปได้บ้าง นะครับ เกม Ocarina of Time นี่ถือเป็นเกมที่ดังมากในสมัยก่อน แต่มีชีเป็นใคร Yahoo นี่เป็นเป็นเว็บไซต์ชนิดหนึ่งเลย เราเรียก ล่วงหน้าเลย อ่านป้ายอ่านป้าย เฮา อยู่ไหนครับนี่ผมเปลี่ยนมุมมองไม่ได้เหรอ โอเค นะ คือผู้ ป้องนี้